สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออุโบสถหลังใหม่ ที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นอุโบสถสองชั้นค่ะ หรือบางทีก็จะเรียกว่าอุโบสถลอยฟ้านะคะ รอบๆของอุโบสถก็จะเทคอนกรีตเป็นลานกว้างเพื่อให้จอดรถได้สะดวกค่ะ และที่นี่ก็คือวัดบ้านหงาว ซึ่งอยู่ที่จังหวัด Ranong ที่นี่นะคะ มีพระพุทธรูปหายากอยู่องค์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากดีบุกทั้งองค์ แล้วก็หาดูได้ยากมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะได้พาเข้าไปชมกันนะคะ วัดนี้นะคะ ภายในวัดเนี่ยยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น มีวังมัจฉา แล้วก็ปลาน้ำจืดมากมายให้ดูค่ะ แต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงโควิด ก็พิพิธภัณฑ์ก็ปิดนะคะ แต่ว่าเราได้เข้าไปไหว้พระดีบุกเนี่ยก็ถือว่ามีบุญมากๆแล้วค่ะ ในส่วนของวัดวัดนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอย่างเช่นน้ำตกหงาว ภูเขาหญ้า ค่ะ และนี่ก็คือพระที่เราพูดถึงนะคะ ก็คือหลวงพ่อดีบุก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า พระติปุกะพุทธมหาศากยมุนีศรีละนัง ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือภาพบนฝาผนังนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆค่ะสำหรับวัดนี้นะคะ อยู่บนเส้นทางระหว่างชุมพร Ranong นะคะ ก็ทริปนั้นเนี่ยเราจะไปที่ Ranong นะคะสำหรับใครที่อยู่แถวชุมพรหรือ Ranong นะคะ สามารถไปสักการะวัดนี้ได้นะคะ แล้วก็ไม่ไกลสำหรับคนภาคใต้เนาะ แต่ว่าถ้าคนภาคอื่นรวมถึงกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะไกลสักหน่อยค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสได้จัดรูทติ้งไปทางเส้นภาคใต้ก็อยากจะชวนให้เข้าไปไหว้พระดีบุกด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นด้านล่างของอุโบสถค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือวัดบ้านหงาว แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าวัดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ